ไปอะไรนะปวดกรามเนี่ยบางเขาบอกว่าจะไปหาหมอหาหมออะไรนะ หาหมออะไรหาหมอใหญ่หรือหมอฟัน จริงๆปวดกรามเนี่ยปวด
ไม่ใช่
TMJ เนี่ยปวดข้อขากรรไกรเนี่ยมันเป็นงานของกายภาพนะที่ขยับ เวลาเจ็บมันจะเจ็บยังไงนะ เวลาอ้าปากยังไงนะ อ้าปากนี่ขยับยังไงมันเจ็บนะ
อ้าปากแล้วเคี้ยว
เนี่ยเราจะหาดูอ้าดูดิ ไป คำดู เนี่ยตรงเนี้ยไป เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเราก็ขยับหาข้อต่อหุบ ข้อต่อขากรรไกร เวลาที่ถ้าจัดไม่ต้องไปปึกแรงนะอันนี้มันเจ็บกี่วันแล้วนะ
3 วันแล้ว
3 วันแล้วนะก็หาข้อต่อให้เจอ หาข้อต่อให้ก็ค่อยๆขยับเจ็บไหม
ไม่
ไม่เจ็บนะ เนี่ย
ยัง
นี่
ยัง
นี่
ยังอยู่ ยัง
มันดีขึ้นแล้วเนี่ย
แต่เมื่อกี้ดีขึ้น
ทำไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อกี้ กดดีขึ้นแล้วเนี่ย
ยังอยู่
เมื่อกี้กดไม่ได้เลยนะ
แต่เนี่ยจะเริ่มเจ็บแล้ว
ตอนนี้เริ่มเจ็บหน่อยหนึ่งเหลือนิดหนึ่งนะ
เออนี่เจ็บ
กดเฉยๆหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่กดนะอันนี้เป็นการขยับข้อต่อนะฮะ เราจะอ้านิดนึงอ้าขยับข้อต่อ มีไรนะเป็นการขยับนะฮะ ไม่ใช่กดนะฮะ เห็นไหม
เจ็บ
เวลาเรากินข้าวเวลาเราเคี้ยวผิดจังหวะมันก็อักเสบได้ข้อต่อเราเรียกข้อต่อมันอักเสบเพราะว่าหินปูนมันจะเกาะ มันเป็นกันเยอะนะฮะเวลาเราดูทีวีแล้วกินข้าวอย่างเงี้ยดู YouTube อะไรดูอะไรกินข้าวไปดูไปเนี่ยเป็นไปได้ดูหนังอ่ะ เห็นไหม
เจ็บ
ก็กดทีละ10นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างเงี้ยนะ กดไป เขาบอกเขาจะรอไปหาหมอจริงๆกายภาพเลยอ่ะอันเนี้ยลองอ้าปากสิ เจ็บไหม เจ็บไหม เป็นไงบ้าง
อ้าปากไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว นี่ไงตรงเนี้ยยังขยับได้แล้ว เจ็บไหม
เมื่อกี้กดไปยังเจ็บอยู่เลย
มันเจ็บอยู่ก็ได้อยู่แล้วก็ลองขยับดูเดี๋ยวลองแรงๆขึ้นหน่อยหนึ่งก็ได้1 2ลูกชายจะกลัวดู
เจ็บ
ไม่ต้องกลัวเจอหมอใหญ่
เจ็บ
เขากลัวอยู่ ลองดิ อ้าปาก เจ็บไหม หายแล้ว มันรักษาได้กายภาพ